เรายัง มีหนึ่งเพลงครับผม ก็เพลงนี้ไม่เคยเอาไป ร้องที่อีเวนต์ไหนมาก่อนครับผม ก็จะ ร้องอีเวนต์นี้เป็นอีเวนต์แรกนะครับ ก็ถ้าร้องกันได้ก็ช่วยกันร้องด้วยนะครับ
พรุ่งนี้วันอะไร ฉันก็จำไม่ได้ แต่วันนี้วันอังคาร I know it's Tuesday ได้ข่าวว่าเธอแต่งงานกับเขาคนนั้นใช่ไหม ถ้าจะเป็นวันนี้ ใส่สุดโพไทยนาฬิกาบอกเป็นพิธีอยู่ในงานจิบไวน์เบาเบา17ดีกรีทรมานเธอเช้าเช้าสบตาเธอสองที ฉันก็รู้ดี แค่ผ่านมายินดีกับเธอ Congratulations ขอให้สมหวังกัน คนคนนี้ยินดีเสมอ อยากให้เธอรักกันนานกว่าที่รักฉัน ก็พอ Congratulations ก็พอ Congratulations ก็พอ Congratulations That's all for Congratulations. ยินดีด้วยนะที่เธอได้พบคนใหม่ เจอใครที่เขานั้นดีกว่าฉันยินดีกับรักที่เธอได้รับมากมาย ปล่อยเธอไปคงจะดีกว่ามั้งขอบคุณทุกวันที่ผ่านฉันไม่มีวันจะลืม ใจดวงนี้เคยให้กันจะไม่มีวันเอาคืนส่วนเรื่องราวที่ผ่านมาก็ให้มันผ่านไป บอกตัวเองทุกวันที่ผ่านมาฉันไม่เคยเสียใจ Baby I don't wanna cry ไม่รู้จะทำให้เธอได้รู้ว่าฉันเสียใจทำได้เพียงคงเอาไว้บอกเรื่องยาวร้องไห้แค่ผ่านมายินดีกับเธอ Congratulations ขอให้สมหวังกัน คนคนนี้ยินดีเสมอ อยากให้เธอรักกันนานกว่าที่รักฉัน แค่ผ่านมายินดีกับเธอ Congratulations ขอให้สมหวังกัน คนคนนี้ยินดีเสมอ อยากให้เธอรักกันนานกว่าที่รักฉัน ก็พอ Congratulations ก็พอ Congratulations ก็พอ Congratulations That's all for Congratulations. ยินดีกับความฝันของเธอ ยินดีกับความรักใหม่ยินดีกับชีวิ ใหม่ กับความฝันของเธอ ยินดีกับคนรักใหม่ยินดีกับชีวิตใหม่ ของเธอ
สุดยอดมากนะครับ ขอบคุณมากครับ